สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Buncha Pathita อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาในเรื่องของการเขียนลายไทยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเขียนลายจากที่ต่อกันไว้คราวที่แล้วนะคะสำหรับคราวที่แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปคราวที่แล้วนะคะ ลองไปกดชมได้นะคะ ในช่อง Buncha Pathita นะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกันนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะ แล้วก็นะคะ มีเส้นทแยงมุมนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ แนวตั้งนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งตรงกลางนะคะ สำหรับคนที่เรียนคราวที่แล้วไปแล้วคงทราบแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราน่าจะเป็นลายอะไรนะคะ อ่า นี่ครูก็ทำทั้งหมดนะคะ แบ่งเป็นสี่ส่วนนะ แล้วก็เป็นสองส่วนแนวตั้งนะคะ อ่า ไม่ใช่นะคะ ครูขึ้นมาอย่างนี้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องมาทำเส้นทแยงมุมนะคะ สอง เอ่อ สี่ช่องนะคะ ตรงกลางก่อนนะ เพราะว่าอันนี้เราเป็นการฝึกเขียนนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ใส่เส้นด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ ด้วยเส้นแนวตั้งนะคะ ครูก็จะขึ้นจากฐานก่อนนะคะ อ่า อันนี้ก็จะขึ้นเป็นตัวเหงานะคะ ตัวใหญ่ๆนะ แล้วก็ใส่กาบนะคะ อ่า สำหรับคำว่ากาบนะคะ ลองไปเปิดดูคลิปหลังๆของคลิปก่อนหน้านะคะ ชื่อคลิปหลังๆนะคะ เอ่อ ว่ากาบที่ครูพูดเนี่ยมันคืออะไรนะคะ แล้วก็มาใส่ส่วนยอดนะ อ่า ส่วนยอดก็จะมีตัวเหงานะคะ แล้วก็มีกาบนะคะ จะมีกาบหนึ่งอันแล้วก็กาบซ้อนนะคะ แล้วก็ใส่ยอดบนสุดนะคะ สำหรับอันนี้เราเป็นโครงก่อนนะคะ ครูจะให้วันนี้สองแบบเลยนะคะ สำหรับลายวันนี้นะคะ อ่า ต่อมาเลยนะคะ เราก็จะมาเหมือนกันเลยนะคะ เส้นตรงนะคะ แนวตั้งนะคะ แล้วก็แนวนอนนะคะ เราก็จะวาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใส่เส้นทแยงมุมนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งแนวตั้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งครึ่งแล้วก็เป็นทั้งหมดสี่ส่วนแนวนอนนะคะ อันนี้หน้าตาก็จะเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกับตัวแรกเลย อันนี้ครูขึ้นโครงก่อนนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ เราจะมาเขียนรายละเอียดกันนะคะ ว่าตัวนี้มันคืออะไรนะ สำหรับคนที่เปิดมานะคะ แล้วอ่านแล้วคงจะทราบแล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่เปิดมาไวๆก็อาจจะยังไม่ทราบ เดี๋ยวขอเฉลยทีหลังนะคะ อ่า ใส่ตัวเหงานะคะ แล้วก็ใส่กาบนะ แล้วก็มาใส่กาบซ้อนนะคะ แล้วก็ใส่นะคะ ตัวเหงาอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็มีกาบซ้อนนะคะ แล้วก็ยอดนะคะ อ่า อันนี้เราก็จะได้โครงสำหรับลายตัวนี้แล้ว มีคนตอบครูแล้วแน่นอนเลยนะคะ มันก็คือกระหนกสามตัวนะคะ แต่กระหนกสามตัวเนี่ย ในหมวดนี้เนี่ย มันจะมีหลายแบบนะ มาดูกันว่าวันนี้ครูเขียนอะไรนะคะ อ่า ครูจะใส่ตาลายนะคะ ตรงนี้เป็นตานะคะ เพราะว่าสำหรับลายของเรากระหนกเนี่ย มันไม่ใช่ลายแบบว่าดอกลอยนะ มันจะต้องมีตานะคะ หรืออาจจะต้องมีนกคาบนะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยครูจะสอนนะคะ นกคาบนะ มันมีหลายแบบเลยนะ อ่า นี่เป็นตานะคะ สำหรับตาก็ไปดูในคลิปกระจังตาอ้อยได้นะคะ ก็คือมันจะเป็นลักษณะที่เอามาใช้กับลายตัวเนี้ย อ่า บางคนก็เริ่มพอจะทราบแล้วนะคะ ว่าขึ้นแบบนี้นะ มันไม่ใช่ กระหนกใบเทศในคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ อันนี้นะไม่ใช่นะ สังเกตดูนะคะ สังเกตดูการบากนะ สังเกตดูยอดลายเห็นไหมคะ ของตัวเหงาเห็นไหมจะไม่เหมือนกันนะคะ มีบางคนที่มีความรู้พื้นฐานก็จะพอทราบนะคะ ว่าตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ครูก็ใส่รายละเอียดนะคะ สำหรับลายตัวนี้นะคะ ใส่รายละเอียดในเหงานะ แล้วก็นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการบากนะ การบากของเขานะคะ เราก็จะใส่เพิ่มรายละเอียดนะ มันเป็นแบบ ลักษณะของมันก็สังเกตได้ว่า บากของลายตัวนี้จะไม่คมเห็นไหมคะ ก็จะมีความโค้งนะคะ แล้วก็ มีความอ่อนอ่อนอ่อนช้อยนะ ดูท่าทางจะอ่อนนะ แล้วก็โค้งขด ขดเหมือนก้นหอยใช่ไหม อ่า นะคะ นี่เราก็จะมาใส่รายละเอียดตรงกาบเหมือนกันนะคะ แล้วก็การบากไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะพอทราบแล้วนะคะ สำหรับเลื่อนไปดูชื่อคลิปก็คงทราบแล้วนะคะ ว่าคืออะไรนะ อันนี้คือวิธีการเขียน ครูให้ทั้งหมดสองแบบเลยนะคะ อ่า นี่ก็คือใส่กาบซ้อนด้วยนะคะ แล้วก็มานะคะ ตรง ส่วนของยอดลายนะคะ อ่า นี่ก็จะใส่ลวดลายไปนะคะ สำหรับลายไทยเนี่ย เรา เราก็เป็นที่ทราบกันนะคะ ก็คือครูย้ำเสมอว่าเกิดมาจากการคิดค้นประดิษฐ์ของครูช่างสมัยโบราณนะคะ ที่เขาต้องการงานที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะ ก็จะได้มาจากธรรมชาติเนาะ สำหรับลายตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ได้มาจากธรรมชาตินะ อ่า นี่ครูก็เริ่มใส่นะคะ ยอดลายนะคะ จะมีความแตกต่างนะกับ กระหนกสามตัวแบบก่อนหน้าที่สอนไปนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมี นะการตวัดการซ้อนพันไปมานะคะ ตัวนี้นะ แล้วยอดก็ไม่ใช่ยอดแบบปลายแหลมแบบหางไหลปลายแหลมเห็นไหมคะ อ่า ตัวที่สองนะ อันนั้นเป็นตัวแรกนะคะ ลายตัวแรกเนี่ยเป็นลายโบราณนะ ก็คือครูได้มาจากช่างโบราณนะคะ ครูโบราณหนังสือเล่มเก่ามากเลยนะคะ ตัวนี้นะ ครูไม่ได้ประดิษฐ์คิดค้นเองนะ สำหรับลายที่คุณครูเขียนเนี่ยได้มาจากช่างโบราณนะคะ แล้วมาถ่ายทอดอีกทีนะ แต่วิธีการเขียนของครูนี่คือเป็นวิธีการที่คุณครูเนี่ย ลดตัดทอนและเพิ่มนะคะ เพื่อให้มีมีลักษณะที่เขียนง่ายขึ้น แล้วก็มีลักษณะที่ถ้าเอาไปเขียนตามครูเนี่ยก็คือได้สัดส่วนที่ค่อนข้างจะแน่นอนนะคะ แต่บางท่านก็อาจจะใช้วิธีอื่นนะแล้วแต่นะนี่เป็นวิธีของครูนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้คือลายชนิดเดียวกันนะคะ แต่วิธีการใส่ลวดลายนะคะ สอดลวดลายนะ วิธีการสอดลวดลายในตัวเหงาเห็นไหมคะอันอันนี้ครูเขียนตอนนี้เป็นตัวเหงาเนี่ยไม่เหมือนกันเห็นไหมคะอันนี้คือวิธีการผลิตของครูช่างอีกท่านหนึ่งนะคะ อันนี้คือของอีกท่านหนึ่งนะ แต่ก็คือลายชนิดเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะวิธีการขึ้นก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับ การคิดค้นประดิษฐ์ของครูแต่ละท่านนะคะ แต่หลักๆแล้วลวดลายเนี่ยจะมีลักษณะที่ ใกล้เคียงกันนะคะ สังเกตให้ดีๆจากยอดลายนะ หรือว่าการบากเห็นไหมคะ จะไม่เหมือนกับลายก่อนหน้านะคะ ความคมนะ หรือว่าความ ความที่มียอดปลายแหลมเนี่ยจะไม่มีนะคะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะเฉพาะนะคะของลายตัวนี้เนาะ อืมกูก็จะมีเบี้ยวบ้างนะคะ เป็นเป็นเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดในการทำโครงสร้างขั้นแรกนะคะ ลายก็จะ ใช้มือร่างทั้งหมดนะ สำหรับโครงสร้างลายที่ครูเขียนนี่นะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างหลักๆนะที่ใช้นะในการวาดนะคะ ก็บางทีการที่เราไปเห็นลายที่ละเอียดละออมากกว่านี้ก็คือแบบครูท่านนั้นเนี่ยแบบต้องการให้มีความละเอียดสวยงามเนาะอันนี้ก็เป็นโครงสร้างนะคะ เพื่อที่จะนำไปเป็นลายที่มีความละเอียดเพิ่มขึ้นนะคะ อ่าเห็นไหมคะ สังเกตนะคะว่าการบักจะไม่มีความคมความแหลมเฟี้ยวเลยนะคะ แต่ว่าจะมีความอ่อนช้อยแล้วก็มีความตวัด เหมือนกับว่าลายตัวนี้เนี่ย มันโค้งมันขดมันเลื้อยได้เห็นไหมคะอ่า เพราะว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะคะ นี่นะแล้วก็เขียนย่อยเห็นไหมคะ จะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะ แต่มีความใกล้เคียงกันนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยก็จะเขียนละเอียดละออมากกว่านี้นะคะ นาฬิกาบอกเวลานะคะ ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะครูครูไม่ได้ใส่ sound effect นะ อ่าทีนี้นะคะเราก็จะมาเห็นไหมคะนี่คือความละเอียดแล้วเป็นลายที่มีความละเอียดตัวใหญ่ใช่ไหมคะเวลาที่เราเขียนตัวเล็กๆเนี่ยนี่นะคะนี่คือเขียนตัวเล็กๆนะคะเพราะว่าในกระหนกสามตัวเนี่ยมันจะต้องมีตัวเล็กตัวจิ๋วด้วยนะคะ เพื่อเอาไปใช้ในลายนะซึ่ง ในคลิปถัดๆไปหลังจากที่เราเรียนเรื่องของลวดลายแล้วเนี่ยครูจะต้องมีการสอนผูกลายด้วยนะคือครูจะพยายามสอนให้ครบเลยนะคะทั้งที่มีตำรานะแล้วก็ที่คุณครูได้เรียนมานะคะจะสอนให้ครบเลยนะคะ อ่านี่ค่ะการขึ้นลวดลายเห็นไหมคะ อันนี้คือหลักๆเห็นไหมจะมีเงา มีกาบซ้อนแล้วก็มียอดลายนะคะนี่คือหลักๆของกระหนกสามตัวนะแต่กระหนกตัวนี้มีชื่อเฉพาะนะคะมันเป็นอยู่ในหมวดกระหนกสามตัวนะ เห็นไหมคะ มันจะไม่มียอดที่แบบว่าเป็นหางไหลนะคะ หรือว่าปลาไหลนะคะ อีกชื่อหนึ่งก็เรียกแบบนั้นก็ดูไม่เพราะนะคะ เรียกหางไหลนะอ่า เห็นไหมคะ นี่ก็คือสังเกตเห็นไหมยอดนะคะ ยอดก็จะมีความแบบว่ามนสวยงามนะคะ ไม่คมบาดใจนะคะ อ่า นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะ อ่า นี่แบ่งเห็นไหมคะ นี่ย้ำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ลายแบบนี้จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ เป็นกระหนกสามตัวแบ่งนะคะ ก็คือเขียนลายอยู่ในฝั่งของพอแบ่งสี่เหลี่ยมก็คือเหมือนกับสามเหลี่ยมหน้าหน้าเอ่อเขาเรียกว่า สามเหลี่ยมเอ่อมุมฉากนะคะ มันลักษณะเนาะ เอาล่ะ มันก็ชื่อกระหนก สามตัวนะคะ เป็นกระหนกสามตัวเนาะ สามตัวก็คือนั่นแหละค่ะที่ครูบอกนะ สามตัวมันก็จะประกอบด้วย อ่า ดูนะคะ สามตัว อ้าว จะผัดแล้วนะคะ ครูหิวข้าวนะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ได้ผัดนะ ปกติมันเอาไว้ใช้ผัดค่ะ ไอ ไอสิ่งเนี้ยมันเอาไว้ผัดนะ ผัดแล้วอร่อยมากเลย ใส่น้ำมันหอยนะ ใส่กระเทียมนิดหน่อยนะ ไม่ต้องใส่หมูก็อร่อย อ่า ผักกูดนะคะ มันคือพืชชนิดหนึ่งนะ ที่บ้านครูเนี่ย บ้านพ่อครูที่สุราษฎร์เนี่ย เขาจะปลูกนะคะ ปลูกไว้ ปลูกจริงๆ มันไม่ได้ปลูกหรอก มันขึ้นเองตามต้นปาล์มนะคะ แล้วก็มาผัดใส่น้ำมันหอยนะคะ เราใส่กระทุกกระเทียมพูดแล้วหิวเลยนะคะ อ่า นะคะ อันนี้คือกระหนกผักกูดนะ มันเป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ ภาพขึ้นแล้วเนาะ เป็นลักษณะแบบนี้แหละค่ะ เห็นไหม มันคล้ายๆกันเลยนะ มันเหมือนกันเลยทีเดียวแหละ ก็คือมันมีความแบบว่าม้วนไปม้วนมา เห็นไหม สวยงามนะ ครูช่างโบราณนี่ท่านเก่งมากเลยนะคะ เห็นไหมนี่การบาก เห็นไหมนี่ ให้เห็นชัดๆเลยนะ ว่ามันบากแบบนี้นะคะ แล้วก็นะมาเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย